ก็สวัสดีกันด้วยนะครับว่าเพื่อนๆช่อง oppafuyu กันไปดีแล้วนะครับ ก็เออ ไม่ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามก่อนที่จะไปรับชมกันด้วยนะครับอืม เดี๋ยวผมจะมารีวิวของขนมอะไรเนี่ยขนมที่ ราคาถูกที่สุดในเซเว่นนะครับไม่รู้ของเพื่อนๆจะถูกที่สุดหรือเปล่าแต่สำหรับผมนะครับเซเว่นแถวบ้านผมมันถูกประมาณนี้นะครับถูกมากสุดก็ประมาณเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูตอนที่
ห้าบาทไม่ใช่เหรอไม่ใช่เท่านี้
เออใช่ห้าบาทอันนี้ก็เป็นน้อง
ราคาเท่านี้คืออะไร
น้อง น้องผมอะครับมาหาหัวมันหน่อยเอาหัวมันหน่อย
มาช่วยครับ
เอาหัวมันหน่อย
มาช่วยพี่ทำงานครับ
<laughs> ก็นะครับเดี๋ยวเราไปดูตอนที่เล่นเออไปดูตอนที่เราไปเซเว่นแล้วเดี๋ยวกลับมาเลยครับปิ้ง ก็นะครับ ก็ถึงเซเว่นกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเลือกของเล่นที่เออราคาถูกที่สุดเลยไป เดี๋ยวใส่แมสแล้วก็ล้างคิวก่อนเข้าได้นะครับ
ขอหยิบน้ำก่อนนะ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปหาขนมที่เออไม่ใช่อร่อยดิถูกที่สุดกันเลยครับ เออน่าจะประมาณห้าบาทมีไหม มันจะบอกว่าหาเจอสิบเก้าบาทแต่มันกินไม่เป็น
ถูกแล้วนะ
ก็อันนี้นะครับที่ห้าบาทเดี๋ยวเราก็จะหยิบมาสองอันเลยนะครับเป็นสองรสนะครับเราไปหานี้นะครับกลับบ้านเราเดี๋ยวเรากลับบ้านไปรีวิวกันเลยโอ้แล้วก็มีชิ้นนี้นะครับที่ห้าบาท ผมจะไม่เลือกไม่หมดนะครับงั้นเอาอันนี้ เอาอันนี้มาก็ได้ แล้วก็อันนี้ อันไหนดีนะ ก็ถูกถูกประมาณห้าบาทนะครับผมไม่เห็นในเซเว่นอันไหนที่มันถูกกว่าห้าบาทแล้วอะมากสุดก็ยี่สิบบาท เอาอันนี้ก็ได้ไป สี่อย่างนี้นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะกลับไปรีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับไป ดู เราจะกลับไปรีวิวของพวกนี้กันนะครับ ไป ก็โอเคนะครับ ก็ไปดูเซเว่นที่ผมไปมาแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ผมจะเตือนก่อนนะครับว่ายุคโควิดครั้งนี้นะครับ อย่าลืมล้างมือ ถูสบู่ ใส่แมสก่อนเข้าเซเว่นแล้วก็ล้างเจลวัดอุณหภูมิให้เรียบร้อยนะครับ วันนี้นะครับผมก็ได้ไปซื้อมาแล้วนะครับนี่ครับ ก็ที่ไปเลือกซื้อมาเลยนะครับ ก็น่าจะเห็นอยู่แล้วแหละว่าผมไปซื้ออะไรมาบ้าง ผมไปซื้อไอ้ขนม เออไอเนี้ยไอเนี้ยสองอันนี้นะครับ ก็จะเป็นรสแดงกับรสเขียวนะครับมันก็จะเป็นอันเนี้ย ไออะไรก็ไม่รู้ผมไม่เคยกินมาก่อนเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมากินให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้คือถูกนะครับ ราคาห้าบาทสองอันนี้ห้าบาทนะครับ อันนี้ก็ราคาห้าบาทนะครับ เหมือนกันนะครับ แล้วก็มี อะไรก็ไม่รู้นะเนี่ย ก็นี่ก็ห้าบาทนะครับ ถูกสุดก็ห้าบาทนั่นแหละเซเว่นผมอะ ไม่มีสี่บาทเลย แล้วก็เป็นน้ำเปล่า พร้อมหลอดนะครับ ก็ห้าบาทห้าบาทนี้ก็ห้าบาทนะครับ คือทุกอย่างห้าบาทหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันทีละอันนะครับ อันหน้ามานะครับก็จะเป็นอันแดงก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวเราจะมากินก่อนเลยนะครับ ก็แกะตรงนี้ โอ้แกะไม่ออก
แป๊บนึงแป๊บนึง
ให้น้องแกะดิเอาไม่ต้องแล้วได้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 แล้วโอเค ก็จะเป็น
เอาแกแกะได้นะ
ก็มีเออแกะซองมันก็จะเหมือนกับแบบเป็นรสสตรอเบอรี่นะครับไม่รู้เพื่อนๆเคยกินหรือเปล่านะครับ ก็ถ้ากินก็คอมเมนต์ถ้าไม่เคยกินก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ
เอา
คอมเมนต์กันเยอะๆนะคะไปเดี๋ยวเรามาดูกันเลย
ลองอ่านดูครับ
โอ้ชิ
ไม่ค่อยดีไม่ค่อยมีคอมเมนต์เลยครับ
อืม ก็จะเป็น อุ้ยมันเป็นนิ่มๆว่ะทุกคน มันอย่างเงี้ยเห็นปะเห็นปะกล้องเห็นปะ
มันมึงคิดว่ามันเป็นลูกอมไหมเนี่ย
แต่มันเป็นนิ่มๆมันไม่ใช่ลูกอมตอนแรกผมก็นึกว่าเป็นลูกอม
มันเป็นทอสไงนั่นไง
มันไม่ใช่อ่ะ เป็นอะไรวะ
มันเป็นอะไรมัน
ผมไม่ได้หาข้อมูลอะไรมาเลยถ้ารู้ก็คอมเมนต์
ต้องบีบไหมต้องบีบไหมต้องบีบมันออกมาหรือเปล่า
ไม่ใช่บีว่าเป็นเม็ดๆแต่ว่ามันเป็นนิ่มๆใช่ไหมใช่หรอมั้ง อย่างเป็นอย่างเงี้ยทุกคน
มันเป็นเม็ดมันเป็นเม็ดมันเป็นเม็ดไม่ใช่ไม่ใช่ เม็ดอะไรไหน
ลองไหม
ไม่นอ คุณก็รู้ผมไม่ชอบไอ้พวกเหนียว ชอบไหมครับ อร่อยไหม
อย่างนี้ทุกคนอาจจะไม่เชื่อใช่ไหมว่ามันรสชาติแบบดีหรือไม่ดี เดี๋ยวจับตามองไว้นะครับ อุ้ยตก เรียบร้อย กลับมาก่อน
กินได้แหละ
กินได้นะ เดี๋ยวดื่มล้างมือก่อนกินนะครับ ชิ้นที่สองครับ ชิ้นที่สามครับ ยังไม่พอครับ ชิ้นที่สี่ครับ ยังไม่พอครับ ชิ้นที่ห้าครับ ชิ้นที่หกครับ
หมดเลยเหรอ
ชิ้นที่แปดเอ้ยชิ้นที่เจ็ดครับ ชิ้นที่
อีกสองเม็ดครับอีกสองเม็ด
ชิ้นที่เท่าไหร่แล้ว
แปดครับ
ชิ้นที่แปดแล้วชิ้นที่แปดใช่ปะ
อือ
ชิ้นที่แปดหมดเกลี้ยงครับ อืมลองให้ดูเศษขยะที่ผมกินไว้ หมดแล้วนะครับ
อ่ะอะไรครับสิบสิบเต็มสิบหรืออะไร อะไรเท่าเต็มสิบครับ เท่าไหร่เต็มสิบอ่ะ
อืม ผมให้สี่เต็มสิบครับ
โอ้
มันจะมีความเปรี้ยวแล้วก็มี บี้ขึ้นมา ก็ไม่แย่พอไม่แย่ครับแล้วก็ไม่ดีอ่ะ
ลองรสต่อไปครับ ว่ามันจะเปรี้ยวเหมือนที่คุณฟิวบอกมา
ซองหนึ่งจะมีอยู่แปดชิ้น
หมดละ
หมดละ ขอเคี้ยวก่อนเหนียวจัดนะ ชิ้นต่อไปเลยครับเดี๋ยวแกะ
อืม
กันไก่บ้าง หมดปากแล้วมันน้อยมากอะแปดชิ้นชิ้นมันเล็กมากอะ
รู้ทั้งหมดเลยดิ
ซองมันแค่นี้คือมันชิ้นประมาณเนี้ยฟันผุแน่เลยกินเสร็จก็อย่าลืมแปรงฟันแล้วก่อนกินอย่าลืมล้างมือด้วยนะครับ ยุคโควิดก็ต้องระวังตัวกันด้วยนะครับเดี๋ยว
ใช่ครับต้องระวังตัว
ดึงอันนี้ออกกัน ดึงออกไปเลย ฉีกครับทุกคนฉีกครับ แล้วก็เอ้ยมันเปิดอย่างนี้ได้เลยทุกคนดูเห็นปะ เปิดอย่างนี้ได้เลยนี่ทุกคนเห็นไหม จะเป็นรสสีเขียวๆอ่ะ
อันน้ำมะม่วง
เนี่ยทุกคนดู รสสีเขียวๆเนี่ย
ผมเคยหลงกลให้เพื่อนอ่ะ
มีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดชิ้นนะครับ
ผมเคยกินแล้วแหละเพื่อนเคยหลอกให้ผมกิน
นี่ครับมันจะเป็นประมาณ
ผมก็ไม่รู้แหละมันคืออะไรผมก็ลองกินไป
นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมากินเหมือนหมากันเลยดีกว่านะหนึ่งสองสาม
คือเชื่อไหมว่าผมเคยกินรสนี้มาก่อนนะ คือเคยให้
อื ม
คือเคยให้ผมกินมาก่อนเปรี้ยวมากเปรี้ยวมาก
อืมอืม อืม
อร่อยกว่ารสสีแดงแน่นอน
อร่อยกว่ารสสีแดง อื
โอ้โห
ม
หมดเลยครับเรียนประกาศกันไปนะครับทุกคนอย่าเรียนแบบนะครับ
หมดครับ
อืม ช่างขยะโลกครับ อ่ะวัน
อันนี้ผมให้ สี่จุดห้าเต็ม สิบนะครับ
สิบอือฮึ
เดี๋ยว ผมรอผมเคี้ยวหมดก่อน
ไม่เหนียวนะครับ กินถึงมากครับ เสียมือถึงมากครับวางตรงนี้นะครับ
หมดแล้วนะครับก็ไปชิ้นต่อไปเลยนะครับต่อไปเป็นชิ้นนี้ชิ้นไอติมอะไรก็ไม่รู้นะผมไม่รู้จักอันนี้
มันไม่เย็น ครับ
M I U
เป็นโคลีโม
U เอ้ย Y U อะครับ ได้เงี้ย ก็นะครับอันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันเลยนะครับของเซเว่น
ไม่ได้เลย
มันนะ เดี๋ยวกันนี่แกะออกมาเลยครับ นี่ คือหน้าปกเขาดูอร่อยมากเลยพอได้มาแค่นั้น ก็สมราคานะครับห้าบาทนะครับมันมันมันเป็นอย่างเงี้ย
เอ้า
มันบุ่มลงไปเยอะมากเลยเนี่ย คำเดียวครับ อืม โอเคครับ
กี่เต็มสิบครับเท่าไหร่เต็มสิบครับ
หกเต็มสิบครับ
โอ้
ห้าบาทถึงว่าไม่คุ้มแบบอะไรนะ ไม่อิ่มครับ
อันใหญ่มาก
ห้าบาทเหมือนกันครับ
อันใหญ่มาก
อันนี้ใหญ่สุดนะครับผมว่าอันนี้คุ้มนะครับแต่รสชาติ
ใหญ่กว่าใหญ่ประมาณขวดน้ำเลยครับเนี่ย
มันขวดน้ำ ขวดน้ำนี่ก็ห้าบาทนะครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยดีกว่าครับอันนี้
ล้างคอครับ
ผมจะกินแค่นิดเดียวนะครับเพราะว่า แค่นี้พอ หนึ่งสองสาม อืม ก็โอเคครับเพื่อนๆเคยกินละมันเป็นรสดัง ดังนะครับไม่ใช่บัง
อืมมีหลายรสนะครับ
ผ่านครับ ผมให้ หก
จิตปาก
เต็มสิบ
เหมือนเดิม
ประมาณหกเต็มสิบอะครับ ก็ไม่ใช่เออสไตล์ผมนะครับผมไม่ค่อยชอบแบบเนี่ย ต่อไปเป็นน้ำเปล่าครับ
ดูที่ปากครับดูที่ปากครับอืม
น้ำเปล่าห้าบาทครับทุกคนก็ต้องกินอยู่แล้วแหละเออก็จะมากินให้ดูเฉยๆนะครับผมจะยกหมดขวดเลย
ล้างคอนี่ล้างคอป่ะ
ไหวไหม
กินขนมเยอะเกิน
หมดขวดละ หมดขวดไหวไหม
หมดขวดไหวดิ ไม่หมดก็ได้
อันนี้คือหมดขวดนะครับอันนี้ยังมีขวดนะหนึ่งสองสาม
หมดเลยเหรอ เอ้ยจะหมดจริงด้วยครับ
หมดครับ
อือหือ
หมดขวดครับ
ไม่พูด
<laughs> ขอไปที่เลยครับมันก็จะหมดจริงๆเลยนะอืม ไม่เชื่อใช่ไหมเดี๋ยวขยับให้ดูเนี่ย
โอ้ย
อืมเสียงดังจัดปิด
เราไปรักโลกครับ
หมด อิ่มจริงว่ะ
จบแล้วครับ
หมดถุงแล้วนะครับเนี่ย
อยากกินโอ้ย
เอาหลอดมาทำไมวะประเด็นอะ
เออว่ะ
<laughs> ก็นะครับคลิปนี้นะครับก็ต้อง oppafuyu ก็ต้องขอลา
อ่ะเดี๋ยว
นี่เหรอ อันนั้นแหละอันนี้ก็คือใบเสร็จนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ใครชอบก็กดไลค์ ใครชอบก็กดติดตาม ใครไม่ชอบก็กดไลค์ ใครไม่ชอบก็กดติดตาม กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ จะชอบกดไลค์ ถ้าไม่ชอบก็กดไลค์นะครับ ชอบหรือไม่ชอบก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ ลาก่อนครับ
คอมเมนต์มาเยอะนะครับ
คอมเมนต์มาเยอะๆนะครับว่าชอบอันไหน บายครับ
ชอบไหน